วงกลมนี่มีถนนไหม
นี่ครับ
ล้อมเป็นวงกลมเลยใช่ไหม
ตอนนี้ถนนเส้นนี้ผมเป็นคนทำครับ
อ๋อโอเค
นี่ต้องออกหวานครับออกหวานนี่จะเป็นเทวตู
ถนนผักหวานที่เรามาเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ครับตอนนี้จะเป็นวัดป่านะครับเลยตรงนี้ประมาณ500 เมตรครับ วัดป่าอยู่ที่ภูเลยครับ เลยไปนี่อีกนิดนึงเนี่ยครับจะมีแยกนี้จะออกไปบ้านสะพานเจ็ดนะครับแล้วก็ออกไปสะม่วงครับสามแยกครับ ไปเราไประวังครับไปผาสำรวจ
เอานะ
ถ้าแกจะเดินไปนี่
ข้าวของกำลัง
อีกประมาณสัก
พอหลังจากเขากินเสร็จเรียบร้อยเขาก็จะเดินออกมาจุดนี้นะครับ ซึ่งที่เขาเดินมาเนี่ยเราสันนิษฐานว่า จุดที่สองคือภูเขาลูกที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยก็คือลูกนี้นะครับ มีวัดอยู่ตรงเนี้ยคือถ้าไม่มาตรงนี้ไม่กบดานอยู่ตรงนี้ก็มาตรงนี้ แต่เลยภูเขาลูกนี้ไปเนี่ยเห็นว่าเจ้าที่เอราวัณเขาก็ ป่ารูปร่างมันจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่จุดที่เรายืนพอเปียกกับทีมงาน
ผมว่า
ถ้าเขาจะหาที่อยู่หาที่พักระวังต้นตัวเนี่ยก็จะอยู่ลักษณะนี้ตามเสียงตามอะไรใช่ไหม
ไปหาข้าวขอข้าววัดกินก็ได้ ไปหาชาวบ้านใกล้ๆนี้ก็ได้
มีน้ำด้วย
ใช่มีน้ำเนี่ยอาบน้ำทาเลยสบายเลย
ครับ
ก็ยาวด้วย100 บาท 100 บาทครับ ประมาณมัดหนึ่งก็ประมาณ7 ไอ้10
แต่มันจะสูงกว่านี้นะ
ครับครับสูงกว่านี้ พอรอ14ตอนนั้นมันทำบัตร
เพราะแกบอกว่าสมัครอยู่ใกล้เคียงเลย
คือลักษณะความชัดเจนอ่ะคงไม่ชัดเจนหรอกเพราะว่าในสภาพเรื่องการอายุแกท่านด้วย แต่ว่าทีนี้เบื้องต้น
น่าจะออกมา
คงไม่ใช่เราท่านหลวงพ่อหรอก
นี่รอยเท้าผมเนี่ย
อันนี้รอยเท้าแขก
น้องน้องน้อง
ใช่ครับ
ถ่ายรูปอันนี้ไปหน่อย
นะครับมีอันนี้คือเดินอยู่แล้ว
แสดงว่าน้ำพึ่งเอาน้ำสำราญกับตะเคียนทองมันอยู่ติดกันไหม
ท่านหลอกทงนะ
เนี่ยค่ะคันครับผมไปทางลัดน่ะมันเขาบ้านเพิ่นได้เลยเพิ่นสิบ่เขาหน้าสำราญได้เลย
โค้งเลยครับผม
ผมไม่ต้องไป
ตรงทั้งโค้งทั้งแยก
แมนแมนแมน
ตรงทั้งโค้ง
ทั้งโค้งดวนดวนเลยดวนดวนเลย